ว่าน้ำตาลสวยน้ำตาลเหมือนไปไป
เหมือนไปปลายมากเลยหนู
ไปไปสวยมากเอ้า
ไม่ค้างนะคะ ชัดค่ะ โอเคค่ะ
เออแต่หน้าคล้ายๆอยู่ได้อยู่หน้าเรียวๆ
หน้าคล้ายๆอ๋อไปต่อ
นี่
อันนี้คือซีนแรกจะเป็นแบบธรรมชาติซีนที่สองก็คือตีฟาร่างูเห่า
เฮ้ยชัดแล้วชัดแล้วชัดแล้วไม่ต้องอันนี้
ใช่ค่ะ
พระนางงามอ่ะ โอ้ตายแล้ว
ไม่เป็นไร เพราะว่า
แล้วก็โทรบอกผู้ใหญ่บ้านหน่อยว่าเอาขบวนมาเลย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ไหน
หมู่
หมู่8ก็พอ
8 บอกผู้ใหญ่บ้านหมู่8เลยนะคะว่า
ขอให้สมูเจ้า
ไม่เอาเป๋าตังมาครับ
ได้มี บีบี้ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
แสดงความยินดีเป็นเทือ
ได้อะไร รวยอะไรครับ
ชัดแล้วค่ะ
สุดท้าย
โอเค
แอ
ให้กันปานใดเจ้าคงบ่กลับ
ผมควรจะต้องอยู่บ้านตอนนี้ผมจะได้ไป
มาแล้ว
ไป
เท่าไหร่เท่าไหร่
มือถืออยู่ไหน
เท่าไหร่ ค่าข้าวเหรอ
รวยอะไร
เอาพี่
นี่ อภิชาตบุตรนี่ดูดู
อภิชาตบุตร อุ้ย
เออ
ควักเร็ว ควักง่ายนะคะปลายปลายโอริโอค่ะ
โอ้ ย เราจะให้ฉายาไปว่าอะไรดีคะวันนี้
เราต้องเอาตังไปมาแล้วเก็บไว้แล้วก็จ่ายพร้อมเพย์แทน
ปลายโอนไว
ฮะ
เออ
ปลายโอนไวจ่ายเร็วค่ะ
แล้วก็โอนคืนผมด้วยนะ
ไว้
โอเคได้เดี๋ยวพี่โอนคืนให้แล้ว
กำลังจะดี
แสดงว่าที่มาของฉายาโซฟายเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาใช่ไหมคะ
นี่คือเรื่องจริง
เออ
เอ้า เฮ้ย
โอ้
<laughs>
คนบาป
ทุกคน
ทุกคนจ่ายให้กัน
ทุกคนมีใครอยากได้อันนี้นี่ตังไปมีการฉีกครึ่ง
คนแบบนี้
เธอ
เธอแบ่งเงิน
50 บาทคนละครึ่งเหรอคะ
กับใครหรือเปล่าฉีก
แบ่งเงินกับใครหรือเปล่า
อันนี้โครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่งนะคะ
คนละครึ่งคนละครึ่งใบ
อันนี้โครงการคนละครึ่ง
<laughs>
ฉีกครึ่งกับใครหรือเปล่าโอ้ย
ไม่คนละครึ่งคนละครึ่งใบ มั่นใจบ่ได้เด้แบบนี้นะ
ด้วยแล้วก็แต่ว่าเป็นพื้นที่
อ่ะสองอันนี้ แล้วอยู่ 40อุ้ย
โอ้ย เอ็นดู
สงสารจริงๆเลย
แต่ว่าในบัญชีนะคะ ล่าสุดมี9หลักนะจ๊ะ
เป็นโปสการ์ด
ผู้จัดสวยทุกคนเลยบ้าเขินจุง
แล้วค่ะ
ไม่เห็นน้องนุกเลย
สาม
เห็นนี่แปลกนะครับ
นี่อะไร
ยังไม่อ่าน
อ่า
คอนวันนี้เหรอคะ
คอนวันนี้เหรอคะแม่นอย่าง
คอนวันที่12 จ้า
คอนวันที่ 12 มิถุนายนนี้นะคะ กับคอนเซปต์เพราะคิดถึงจึงมาหา ใครที่ยังไม่โอนนะคะ ทักแชทที่เพจ3สีหนีเที่ยวแล้วก็โอนได้เลยจ้า ไม่ติดเลยจ้า คนละครึ่งใช่ไหมไปแฟนคลับถาม
จ่ายคนละครึ่งใบ
ไปคุณแย่ครับคุณไปจากเขาคุณอัพไลฟ์สดแล้ว
สั่งกาแฟให้เลยดิอยากกินกาแฟ
ฮะ ไอ้ก่อน
อยากกินกาแฟ
เอาอย่างกาแฟนะคะ
อยากกินด้วยแก๊ปไหม
อ่ะสั่งเลยค่ะ
จะขายคอม
สั่ง
แก๊ป
ทิ้ง
คุณไม่ไปกินอะไรไหมคะ
ในคอมมีไฟล์
ชาเขียว
ไม่เราสั่งมาเราให้ไปจ่าย
บ้านสี่
คุณไป
ไม่ใครสั่งมา
ไปดูซิ
เอ็นดู
เอ็นด
คุณไม่ไปกินอะไรคะ
ขายของเก่า
กินชา
ู
iMac
เขียว ไหมคะชาเขียว
เอ้ย
อายุ9 ปี
เออ
ลาเต้
เปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนอะไรทุกอย่างหมดแล้ว
กินอะไรดี พี่เอากาแฟ
พร้อมไฟรูปปั้น
เธอต่อเอาลาเต้
ไปเอาอะไรคะ
ไฟไม่ลบไม่หาย
เลดแอนด์บิวอะเธอ
เอาเลย
เล่นแอนบิวมีเหรอ
มี
มีแก๊ปเหรอ
มี
มีค่ะ
พร้อมภาพลิขสิทธิ์
ลาเต้อะ
อ่ะคิดออกแล้วโทรมาแล้วกันนะคะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยโทรมาแล้วกันนะคะ
ไหน
เธอหนูกำลังจะส่ง
<laughs> เอาอย่าง
อุ๊ยมีคนมาจอดรถอยู่ด่าน
ฮะ
ไม่
แล้วค่ะ
ใครให้ต้อง
ชาเขียว
ไปดูไหม
แอคคอร์
ไหม เฮ้ยวันนั้นไปกินอะไรอยู่การ์เด้นอะ
สมา
ฉันไป welcome Accord กันนะ
กินอย่างเงือ
ลาเต้ไปกินลาเต้ใช่เปล่า
ไม่อยากรู้ ซื้อให้เขามันซื้อหา
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
รู้นะคุณน้ำตาลเก็บข้อมูลเป๊ะนะคุณอ่ะ
ใช่ครับผมไม่ชอบกินลาเต้
เฮ้ย
แบบนึง
ลาเต้สาม
ไหนอ่ะ
เธอชาเขียวเจ๊หญิง
นุกกินอะไรคะไป
ไปนุกกินอะไรคะ
นุกกินชาเขียว
สั่งให้เลยเดี๋ยว
ไม่ถามไปดีกว่านุกกินอะไรคะ
เขากินอะไรจะได้สั่งให้เขาเลย
เขากินชาเขียว
วันที่ 17นะครับสิ่งเรคคอร์ด3นะครับ
ชาเขียวบวกนมสด
คุณดูมีพิรุธนะ
ชาเขียว
คุณดูมีพิรุธอ่ะ
<laughs> แกล้งแกล้งไม่รู้
เฮ้ย
คุณมีพิรุธนะคะ
ชาเขียวมาสั้นน้ำตาล
จบการชงจากไหนมา
คุณมีพิรุธนะคุณมีพิรุธนะ
พี่รุธครับ
มาแล้วมาแล้ว
แม่
สวัสดีค่ะ
โอ้รีบมาหน่อยรีบมาหน่อย
อะไร
ผมไม่เจอแล้วก่อนเนี่ย
มาแล้วนะคะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ
คุณนุกธนพลคนชอบเต้นค่ะมาแล้ว
คุณนุกนฤพลค่ะ
เอ๊ะ
คนละคนแล้วครับคนละคนแล้ว
ไม่ใช่คนละคน คุณนุก
เอา
ธนพล
ผม
ไม่ใช่คุณนุกธนดลหัวใจศิลป์
นุก วงศกรครับ
โอ้ย
ลำอะไรนะ
เยาวราช
คุณลำอะไรนะคะ
ฮะ
คุณลำอะไรนะ
ลำอ้อยครับ ผมลำอ้อยครับ
สิ่งเรคคอร์ด
ลำอ้อยฉันไม่ใช่แต่ว่าลำอ้อย คนจะอะไรมาอีกแล้วเข้าสิ
อันนั้นลำเพลินอันนี้ลำอ้อย
อ๋อ
โอ้ยดีเด้อว่าเป็นลำต่อ
อยาก ดูลำอ้อยจังเลยว่าจะลำแค่ไหน
อันนั้นเม็กอันนี้หนุน
สู้เขาลูกสู้เขา
เฮ้ย เราใส่สีใสมาเหมือนกันเลย
เอ๊ะ
ไอ้
แม่
จงใจนั่น
เราใส่เสื้อนักเรียนมาอย่าง
ฮะ เอาหาเพื่อราคามันขึ้นเนาะ จงใจใส่นาฬิกามาเหมือนกันใช่ไหมสองคนนี้นี่
ผมวางไว้หน้าทีวีเขาก็หยิบมา
ใช่ไหม สองคนนี้ตั้งใจใส่นาฬิกามาเหมือนกันนะเนี่ย24 12 17
นุก
ครับ
24
นุกกินอะไรครับ
12 17
ชาเขียว
ชาเขียว
24 บ๊ายบาย
ได้หมดครับ
ไม่หรอกเมื่อกี้ไปตอบแทนแล้ว แยกถามเฉยๆ
ใช่ใช่กูกินได้ใช่ก่อน
ชาเขียว นุกคนชอบกินชาเสียวนะคะ
ชาเขียว
เขียวเขียว
ดิฉันออกเสียงไม่ถูกเหรอคะ
หนอกแล้วว่าแค่นี้ก็สู้หนีอีกแล้ว
เสียหายเสียสิอีกแล้ว
เอาไปสัมภาษณ์คุณธน
อ่ะลำเพลินกับเน็กนฤพล
ลุกให้คุณน้ำตาลนั่งไหม
ไม่จะเผาไทยก่อนเหรอครับ แต่งหนาก่อน
ใกล้ชิด
เฮ้ย
ใส่ฟิลเตอร์ให้แล้ว
เขามีฟิ
เอาใกล้ชิด
บอกพี่เตยกับ
ลเตอร์
ใกล้ชิด
ว่าใจก่อน
ใกล้ชิดเอาแบบใกล้ชิดเลยค่ะ
คิ้วขึ้นเต็มอยู่
ซูมอีกค่ะซูมอีกค่ะ
โอ้ยฟิลเตอร์ฟิลเตอร์
บ่มีดอก
ไม่เห็นอะไรเลย
ว่ามันนาเดชน์คุกิมิยะ
กูกินไหมจ๊ะ
ฉันสั่งมัน
อันนี้ถ่ายกี่รูปมัน5 รูปเนาะ ใช่ไหม
อืม
ถ่ายรูปเดียวเลยแ
รูปเดียว
ถ่ายรูปเดียวค่ะถ่ายรูปเดียว
ข็ง
รูปเดียวแค่รูปเดียว
แต่งหน้า3 ชั่วโมงถ่ายรูปเดียว
ใช่แต่แค่รูปเดียว
แต่งหน้า3 ชั่วโมงถ่ายรูปเดียว
ใช่ค่ะ
ก็ดีใจนะครับที่จะได้ พบกับ พี่ลำเพลินวงศกร
ค่ะ
แล้วก็
แล้วคุณไม่ดีใจที่ได้พบกับผู้จัดอย่างเราเลยเหรอคะ
คุณเขาเผาคุณไว้น่ะวิวิ
ฮะ
ลำเพลินกับเน็กอ่ะ
ดีใจแหละผู้จัดก็ดีใจ
เขาบอกว่านอกจาก
ลำเพลินกับนี้บอกว่า มีครูคนเดียวกันเหรอเราอ่ะ
ใช่
เขาเผาหมดแล้วเขาก็แบบ ทั้งหมดเลยหลังไลฟ์นี่เขาแบบพวกคุณนี่เลินหมดแล้วนะ
เคยไปนั่งคุยกันอยู่ ไอจุดกองไฟแหละบอกกัน
เออ
ก็เลยโปบอก
แสดงว่าเรื่องจริง
แม่นครับ ต่างคนต่างบอก
ก็เลยเรื่องจริง
แสดงว่าเรื่องจริง
ล่าสุดเป็นเรื่องจริงนะคะ
อ้าวลองถามดิบางครั้งผมก็พูดเล่นครับ
อุ้ย
เฮ้ย
เขาหูเมื่อเราละสัน
ดีใจที่ได้เจอเน็กนฤพลแล้วก็คุณบินตาใช่ไหม
อืมใช่คุณมินตา
แล้วคุณไม่ดีใจเหรอได้เจอไอ้ไหมไทย
พี่ไหมไทยด้วย
ใช่
เมื่อนั้นโทรมาหาผมเมื่อนั้น ตอนเช้า ต้มไก่น้องต้มไก่
<laughs>
ตรงไหนไหนพี่ไหมไทยเราสิมากินลาบงัว
แฟนสั่งชาเขียวรอด้วยค่ะแม่ตาลแม่ตาลคือน้ำตาลเหรอ
ๆไม่แม่ตาล
แม่ตาชัยภูมิ
โอ้ กลัวตัวเองบ่หล่อเนาะธนดลมาสัน
พี่กิ๊กพี่กิ๊กสวัสดีค่ะ
มาถึงก็ขิงเลยนะธนดล
น่ารักแท้
อันนี้คือถ่ายอะไรบายสีสุขวัญเหรอครับหรือไง
ถ่ายระบายสี
แค่ใส่นาฬิกาเหมือน
จริงๆว่าจะถ่ายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่ามันเลิกดึกมาก
ใช่
เลิกวันตี 4
โอ้ย
พี่ยังเชื่อเลยว่าหนูนัดกันใส่อยู่ในนาฬิกา
ตลอดเลยแล้วใส่นาฬิกากับปลายเนี่ย
เออ
เรียกว่าใจตรงหรือเปล่า
แล้วอะไรคะ
<laughs>
เราอะเชียร์ใช้เรื่องอื่นนะ ไม่มีพิรุธนะ
พี่รุธชอบผู้จัดจังนี้จังเลย
ขนาดพี่
ไปเตรียมไว้ให้หรือเปล่านะวาซาน
อยากดูห่อหมกฮวก
อยากดูหมอหมกฮ
เนี่ย
ไม่ใช่เต๊ะกับลำเพลิน
วก <laughs> แฟนคลับขอดูห่อหมกฮวกของนักร้องก็ได้เหรอคะดีจัง
จะมาขอดูแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้า
เขาก็พูดแล้วว่าลำอ้อยลำอ้อย
ไม่ถ้าเผื่อ ถ้าเกิดเผื่อเปิดจริงๆอย่างเงี้ย
เออ
ก็เพื่อตกใจไหลหายไป
โว้ย
โอ๊ยบอเสือดอกเอามาเบิ่งกัน
เอาถามที่ไรไงวะ
ยายบอก
น้อยเขาจอง
<laughs>
ไม่รับมุกไม่รับมุก
ในความคิดที่แรกคือคิดว่าต้องใหญ่แน่นอนเลยลำอ้อยเปิดออกมาเล็กผิดหวังช็อก
จูเนียร์ขอรองเท้าเห็นหรือยังนอ
ชอบผู้จัดจังเลยชอบก็ให้แม่มาขอเลยค่ะ
เพิ่มเตะด้วยไหมคะ
เพิ่มเตะเพิ่มเตะได้จ้าเพิ่มเตะค่าตัว180,000โอน180,000เข้าที่
เจ๊บอกไปว่าเท่าไหร่
อ๋อ
551414914 2ได้เลยจ้า
180,000เหรอครับ
เออจ้า
เต้180,000เหรอครับให้มันนอนอยู่บ้าน
จะให้ <laughs> คุณดิฉันก็อุตส่าห์อัพราคาให้
สั่งไปก็ว่า
บอกท่านไหนสั่ง
เป็นยังไง
เออถ้า
สร้างเถอะ
สั่ง
เพิ่มเต๊ก็จะเป็นห่อหมกฮวกใช่ไหม
โจให้นะ โจโซนะ
เออ
เออใช่ว่ะเป็นคู่เลยครับนี่
ห่อหมกฮวกไปฝากป้า
เต๊เพลินมินเนะนุกไป
อื
อุ้
ม
ย
เพราะว่า
แล้วพี่ใหม่จะคู่กับใคร
พี่ใหม่ดิ
เอ๊ะแล้วมันจะช่วงเดียวไหม
เฮ้ย
น้องนุกน้องนุกน้องนุก เพราะว่าเต๊กับเพลินเนี่ยเขาไม่ได้ร้องเพลงด้วยกันมาเป็นปีแล้วนะ
ดีอยู่ เอ้ย
เฮ้ย
เขียเก่ง
เชียร์เก่ง
เชียร์เก่ง
แต่ค่าตัวอะไรนะ
180,000
180,000
บอกมันนอนอยู่บ้าน
180,000นะคะล่าสุดจะแต่งหน้าเสร็จไหมเนาะวาสัน คอนเสิร์ตเราไม่เน้นร้องเพลงค่ะบอกเลยเน้นพูดกันโซกันโซกันเซ้งกันอย่างเดียว
อืมใช่ค่ะ
เซ้งกันวาสันนะคะ
ผู้ใดอยากใครอยากดูเพลงนะคะกรุณากดเข้าไปใน YouTube นะคะพิมพ์หาชื่อเพลงได้เลย
ใช่
เออ
ค่ะ
คือตั้งโทรศัพท์ไลฟ์สดพวกเราไว้ใครอยากฟังเพลงก็เอาโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมาเปิดเพลงฟัง
เออ
ใช่ค่ะเพราะว่าคอนเราโซกันนะคะ
คอนเราเน้นโสกันนะคะ
โซซะโซซายนะคะ
คุณนุกทราบหรือยังคะว่าพวกเราจะแบบให้ทำคอนเซปต์นักร้องข้ามเอ้ยไม่ใช่อย่างนะคิดถึงข้ามกำแพง
คิดถึงข้ามกำแพง
อย่าง
อาจจะให้คุณน่ะ ดัดเสียงแล้วร้องเพลงเป็นคนอื่นเป็นจินตลาอะไรอย่างเงี้ยไหนแตงโม
เป็นจินตลา
ไม่จำอะไรก็เหรอ
สิ จำว่าได้ดอกไหนแตงโมสิคะ
จำว่าไดดอก
แตงโม
แตงโมสามครั้งแตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
อุ้ยเสียงแหบน้ำอุ่นก่อนไหมคะคุณ
เสียงมันจินตลาเลยนะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนไม่ใช่นะคะไม่เกี่ยวคนละเพลงนะ
ไม่ใช่นะ
อยากเป็นใครนะ
ป้าแตน
อยากเป็นป้าแตน <laughs> ไม่พูดดีกว่าเนาะ
ผมไม่ยุ่งนะผมแต่งหน้า
สวัสดีค่ะสาวสาวสาวพูดน่ารักน่ารักค่ะโอ้ยนี่ยังไม่เห็นหน้าเรานะ
นุกทำอะไรก็น่ารักไปหมดอ่ะเนาะทุกคน
อื มนี่
เอาไปไหน
ไปแต่งตัวอยากเห็นเต๊กกับลำเพลินขึ้นร้องเพลงห่อหมกฮวกในตำนานเอาต้องจัดเตะแล้วแหละค่ะอย่าลืมนะคะ180,000
ไปแต่งตัวค่ะ
บาท 55141
อะไรนะ
180,000 บาท
บอกมันนอนอยู่บ้าน
ยังไงดีทุกคนให้คุณนุกร้องแทนก็แล้วกันล่ะถ้างั้นน่ะ
ห่อหมกหวกห่อหมกหวก
ฝากถามธนดลว่านาฬิกานี่วางไว้ คุณธนดลแฟนคลับถามว่านาฬิกานี่วางไว้ให้ปายที่หน้าทีวีเหรอคะ
ครับพี่ ไม่ของผมมันวางหน้าทีวีแต่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะผมพูดเล่นไปอย่างนั้นแหละ
อืม เออ
นี่ไม่มีพิรุธเลย
พี่รูท
พี่รุธ
อ๋อ
คุณอย่าพูดอย่างนี้ดินักร้องก็เสียบุคลิก
เล่นบ่อยเล่น
บุกลิกหมด
บ่อยไปบ่อยมาก็ขี้เกียจตอบ
ทำถ่ามาคนละคันนะคะทำถ่า
อืม
ทำถ่า
ทำท่า
ทำถ่าขี่รถมาคนละคันนะคะ
ทำท่าคือดอก
อันนี้นะครับที่เขาเรียกว่าสามสีนี่
ใช
ใช่ค่ะ
่ ไม่แต่เมื่อกี้เข้ากับปลายปลายมากกว่าปลายปลายใส่สีส้ม
คุณชอบ
ไปทำไมครับ
อาจำในเอ่ยคอยใช้แม่ในวันเนี้ย
เออไปกินก็กินเอาทำไมไม่ถ่ายให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยกิน พี่ไปบอกเลยเป็นคำสั่งผมไง
บู ไม่ยิงไงแถจ้า
ให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยกินพี่บอกเลย
ไอ้ละ
เก่ง
คอยมักเอเนจีนี่เด
ผู้จัด้คุยสนุกจัง
คอยมักเอเนจี
ผู้จัดคุยสนุกล่าสุดเดี๋ยวรอบหน้า streaming live ผู้จัดนะคะ ถามว่าร้องเพลงไหมฮือบอกกันอย่างเดียว
ไม่เหอะ
แต่ผู้จัดน่ารักผู้จัดน่ารัก
ผู้จัดน่ารักมาก ไม่เจอธนดลหลายงานแล้วน้องบอกรำคาญทุกครั้งเลยค่ะทุกคน
ผู้จัดน่ารัก
แต่ถ้าเกิดเขาจะจ้างผู้จัดค่าตัวคนละเท่าไหร่ครับ
120ค่ะ
120
โอ้120ก็ไปแล้วค่ะ
ไม่ลดอยู่100เดียวหนูลดแค่100เดียว เจ๊ให้หนูสูงไปหนู100เดียว แต่ถ้าขายส้มตำอะโคกละ1,500
<laughs> ถามหาแต่ปลายแฟนคลับแซวว่าถามหาแต่ปลายเฮ้ยเขาก็ถามหาเนาะค่ะเขาเป็น
มาผู้จัดเด
เขาจะไปไทยแล้วกันนะครับ
หมู่กัน อ
เอ้ยผู้เจ้าก็ซ่อมดีซ่อมเด่นให้เนาะ
ื ม อืม
ไอ้ขาอยู่ไหนวะ
ขาอยู่นี่ขาอยู่ขาวๆ
ขอเน้นๆนะครับ ขอเน้น
ขอเน้นๆขอยังเน้นๆเนาะ
ขอยังเน้นๆเนาะได้ตัวใดน้องงวดเนี่ย
เอาไปถ้าผมบอก
เอา
ผู้ใหญ่ผมบอกขอ ซีหมดเลยผมมันคนเสียเงินมาก
บง นะคะล่าสุดธนดลจะเปิดตำหนักแล้วนะคะทุกคนแม่น้ำหนึ่งให้หวยแม่นธนดลให้หวยสุยจ้า
เขาบอกว่าธนดลอยู่นอกบ้านอ่ะทำเป็นยิ่งใหญ่นะวาซานแฟนคลับว่าเฮ้ย
เฮ้ย
อยู่บ้านละล้างถ้วย
พี่เห็นไหมเมื่อวานที่ปานขึ้นเล่นคอนเสิร์ต
อืม
นี่
ดึกขึ้นไปชี้หน้าเลยนะ
บู
อืม
ลงมา
ที่ไปเป่าเป่าเหรอ
บู
อืม <laughs> ไปเป่าเป่า
คุณมาคอนเสิร์ตผมคุณมาขึ้นคอนเสิร์ตคนอื่นได้ไงผมซีนะ
บ
เขาลงบ่บัดนี้
ู
ฮะ
เขาลงบ่
เขาลงบ่
ยางน้ำด่าผมต่อย
โอ้
โว้
ยังมาหยัง
ย
ฮะ
ยังมาหยัง
มาตบบอกแท้
<laughs>
หลังกล้องพูดไม่ได้
เฮ้ย เขาด่าว่าสันเนาะ
ขอเตะเพิ่มนะคะโอนเลยค่ะอย่างที่บอกนะคะ180,000โอนเลยนะคะ
จูเนียร์
180,000
บอกมันนอนอยู่บ้าน
<laughs> ผู้จัดขึ้นไปด้วยล่าสุด
ผู้จัดขึ้นเวทีด้วย ถ้าผู้จัดขึ้นเวทีเราเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ใหม่
อืม
มุนอุบยุบอับยับบันเทิงศิลป์พัฒนา
อืม
ธนดล
นี่แนวผมที่นี่มันแน่น
บอแมน
อันนี้หน่อยนี่อันนี้หน่อยนี่
มันบอแมนของ
มัน
อันนี้ของไปของไป
คุณ
ไปเอาไปแล้ว
เอ้า
ของคุณอยู่นู่น
แล้วชุดใครเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นของเรา
นู่นของคุณต้องเบอร์ใหญ่กว่านั้นค่ะ
ไม่นั่นของเรา
ชุดเตะอะไรนี่
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยสวัสดีค่ะคู่บุญวาซาน
เสียน้องชายดิ
เชียบเหรอ
180,000เอาไปเลยค่ะ
180,000
180,000แต่อะไรนะ
180,000โอนมาเลย180,000โอนเลยค่ะ
บอกมันล็อกบ้านด้วยครับ
<laughs>
ค่ะ
ใส่ได้ไหม
แหมเก่ง
ลูกใส่ชุดไหนเนี่ย
นี่ไงคะเดี๋ยวน้องเขาจะ
เมื่อวานเดี๋ยวอยู่ข้างใน
มาหันหน้าทางเรา ถอดแมสก่อนน้ำนึงหายใจไม่ออก
มันยืดยาวได้ปะ
ได้อุ้ยอุ้ย
วิ่งเก๋มาก
ยังไงอะมา
ไอแพดก็อยู่ไหนหน้าผาแต่
iPad เนี่ย
รอไหม
เธอสั่งไป
รอ สั่งแล้ว
นี่นะคะก็
วู้
รอศิลปินของเรา
แม่ขนาดรอเดี๋ยวหนูเปิด Inspiration
ให้ทุกคนดู
ให้ดู ให้ทุกคนช่วยกัน
ให้ศิลปินของพวกเรานะคะไปแต่งเนื้อแต่งตัวก่อนนะคะแล้วก็ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ ทั้งน้องนุกแล้วก็น้องไปปายด้วยนะคะวันนี้
แม่
ว้าวนี่คือ reference ของเรา
แม่
ต้องแชร์ก่อนไม่งั้นจะไม่ใครคอมเมนต์แล้วฝากแชร์หน่อยนะคะจะได้เป็นกำลังใจ
เชิญ
ให้พวกเรานะคะ
เขาได้มาเอาชุดเอากระโปรงเอาผ้าสิ้นเอาผ้าถุงไปแล้วนะคะ
ไปให้ถึง10,000เลยจ้ะแม่
แม่มีซีนแบบนี้ด้วยนะแม่เนาะเอาแบบนี้ด้วยเนาะ
มาน้อง
ทำเป็นเก่ง อุ้ยเออ แบบนี้ก็ต้องมี
แบบนี้นะแม่แบบซีนแบบนี้หนูต้องอยากได้ซีนเนี้ยคุณผู้ชมชอบซีนไหนบอกมาเลยนะคะ
อุ้ย
อุ้ยไม่ได้เอาน้องน้ำเหนือกับปุยฝ้ายมาเนอะ
บีเบียวหน้าเข้ามาหน่อย
นี่ค่ะแบบคือดีมาก inspire นะคะ แล้วก็
บีเบียวหน้าเข้ามาหน่อยจะแคป
รูปนี้ดีกว่ารูปนี้เก๋
เอา iPad ลงเอา iPad ลงก่อน
ถ่ายรูป
นี่ถ่ายรูปนะคะ
<laughs> ถ่ายรูปไปอีก
นะคะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอโทษมือยายโดนปุ่มกดได้จ้าไม่ว่ากันจ้าสวยทุกคนใช่มีค่ะผู้จัดสวยทุกคนเลยแกล้งชมหรือเปล่า
คุณจะทุกคนขอบคุณค่ะ แก
นะชมได้ค่ะชมได้ไม่เขินนะคะเดี๋ยวรอ
นี่
เราไม่สามารถเข้าไปถ่ายข้างในได้ทุกคนอุ๊ยอะไรอยู่ข้างหลัง
ฮะ
นึกออกเนาะเพราะว่าน้องเขาก็จะมีการแบบถอดเสื้อถอดกางเกงโน่นนี่นั่นนะคะก็เสียงเหมือนกันเลยผู้จัดก็เดี๋ยวมันจะเป็นแบบว่าวิวนะคะกลัวว่าแฟนคลับจะแบบเลือดกำเดาไหลน้ำแบบน้ำมงน้ำหมากกระจายเดี๋ยว Facebook ถูกบล็อกเดี๋ยวรอให้แต่ตอนถ่ายอาจจะไม่ได้ให้ดูเท่าไหร่เนาะ
เดี๋ยว Facebook เราถูกบล็อกนะคะ เดี๋ยว Facebook เราจะถูกบล็อก
ให้ดูแบบ
ก็อาจจะให้ดูห่างๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์รูปนะคะ เดี๋ยว best shot เราก็จะขออุบไว้ก่อนนะคะ
ใช่
แต่ภาพบรรยากาศโดยรวมก็จะส่องให้ดูเต็มที่เลย
ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะกับพวกเรานะคะในคอนครั้งที่2แล้วนะคะกับผู้จัด3สีนะคะได้แก่น้อง
นอตอคนดีคนเดิมค่ะ
น้ำตาลนะคะน้อง
รูบี้ค่ะรูบี้ค่ะรูบี้ค่ะ
รูบี้และ
น้อง
น้องนะคะไม่น้องนะคะเพราะว่าโอ้โหโตเหลือเกินนะคะกับน้ำตาลหญิงแล้วก็รูบี้นะคะฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะ
รักเราน้อยๆแต่ขอ
วันที่ 12นะบอกเลยว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าเราการันตีเลยว่าเราเป็นอีกหนึ่งคอนที่คุณภาพแล้วก็ไม่ใช่แค่การมาพูดว่าให้ทุกคนอยากเข้าไปดูแต่ว่าในนั้นคือดีจริงๆ
อ่ะรูปไม่หยุดเลย
spoil หน่อย
กรี๊ดเลยภาพเซตนี้กรี๊ดแน่นอนค่ะถ้าใครที่ดูมนต์รักดอกผักกะแยงเนาะอุ้ยณ
ใช่ค่ะ
ณเดชน์คุกิมิยะกับโบ
เดช น์กับณเดชน์คุกิมิยะกับโบเมลดา
หวานมากมีฉากขับจักรยานด้วย เดี๋ยวเรารอดูจักรยานของคอนเรา
น่ารักเราก็อินเทนนะคะแต่งภูไทยเหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ผู้จัดสวยจริงค่ะ
แม่ดูสิ หนูเห็นแค่รูปคือแบบว่า
reference คือดีมากภาพสวยมากนะคะ
คือขนลุกมากบอกเลย
แล้วทีมบิวของเราก็จัดเต็มมากนะคะ วันนี้ทุกคนจะเห็น
ผู้จัดเสื้อดำตาสวยจังอู
อู้
้
ดิฉันค่ะเสื้อดำ
ยตาสวย <laughs> มีเสื้อดำ2คนนะคะ
ใช่ดิฉันเสื้อดำค่ะ
สมกับการรอคอยสวยจริงทั้ง 3เลย
ตาฉันสวยไหมคะตัวจานสวยไหมคะ
อะไรนะ
ตาฉันสวยไหมคะ
<laughs> ตาคุณเป็นอะไรก่อน
เป็น
ผู้จัดขอนแก่น ผู้จัดคนขอนแก่นทั้ง3เลยไหมคะใช่ค่
ใช่ค่
ใช่ค่
ะ
ะปกติใช้ชีวิตอยู่ที่มิลานนะคะแต่ว่าเนื่องจากติดโควิดนะคะก็เลยต้องกลับมาไม่ใช่
ะ ดิฉัน
ตัวจริงโคตรน่ารักเลย
มิลาน
นี
เอ่
ให้ไปอุดหนุนขอบคุณค่ะพี่กิ๊ก
๊ ขอ แล้วนะ
ขอเลขบัญชีโอนเงินหน่อยค่ะให้ทิปเพราะว่าโอนเงินคืนเพราะว่าชอบมากใครชื่นชม
โอนเงินคืนอย่างนี้เหรอ
สปอยเก่ง
เราอวยยศนะคะเราชอบ
เดี๋ยวออกมาแล้วนะคะแต่ว่า
น้องใกล้จะออกมาแล้วนะคะทุกคน เราเตรียม
ฉันตื่นเต้น
ล่าสุดไปทะเลาะอะไรกันไม่รู้นะคะอยู่ข้างในแบบตุ๊บตับตุ๊บตับนะคะ
อ๋อ ได้มาเอาชุดไปอีกแล้ว1ชุดนะคะ
เอ้
เอามีอีกหนึ่งคนอยู่ข้างในเป็น3คนเหรอ
ย
แยกร่างเหรออุ้ยขนลุก
ถ้าวันนี้หมอพามของเรายังอยู่หมอพามจะมาด้วยนะคะ
นะคะ เชื่อว่าในคอนสนุกแน่อะคุณคิดดูมีทั้งเน็กนฤพลที่แบบเป็นเพื่อนเก่ามีทั้งลำเพลินวงศกรที่เป็นพี่ชายคนรักเก่า
อ่ะ อืม อืม
แล้วก็มีทั้งคุณมินตรานะคะคู่จริงของคุณเน็กนฤพลก็มารวมถึงพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์
อินทิรา
อืม
อู้งานนี้
พี่ไหมไทยเตรียมเซอร์ไพรส์หลายอย่างค่ะทุกคน
คุ้ม
ครั้งนี้พี่ไหมไทยบอกเลยว่าได้มาเจอกับน้องนุกแบบเต็มๆ
อ่ะฮะ
เพราะบางตอนนั้นมารับเชิญสักแป๊บเดียวนะคะ ครั้งนี้มาเจอแบบเต็มๆนะคะ
Happy birthday surprise
แล้วก็มีหลายช่วงที่เราเตรียมเซอร์ไพรส์เนาะ เซอร์ไพรส์ทั้งพี่ไหมไทยแล้วก็เซอร์ไพรส์ทั้งนุกธนดล
ก็บอกแล้วว่าจะให้คุณนุกอะร้องเพลง
จินตลา
จินตลาไหนแตงโมอีกรอบสิคะ
แตงโมอ๋อแตงโม อ๋อแตงโม อ๋อ
อ่ะแตงโมไปต่อลูกโตๆแล้วกัน
แตงโม อ๋อตึกโตตันวา อะไรอะไรอ่ะ
เต่างอยดีกว่า
ตัก
ฉันว่าเต่างอยดีกว่า
เตางอยเตางอยดิ
เอางอไอเตางอไอ
ฝากแฟนฝาก FC นะคะใครที่จะผ่านทางบ้านสิงห์นะคะเอาน้ำอุ่นมาส่งคุณรูบี้หน่อยนะคะ
น้ำอุ่นและมะนาว
รู้สึกว่าเสี
อุ้ยเสียงไปไหน
ยงไม่ได้แล้วนะคะ
จากขอนแก่นสวยเนาะนี
อื
นี่
ม่
ชอบในความอารมณ์ดีของผู้จัดจริงๆไม่ได้อารมณ์ดีค่ะเป็นบ้านะคะ
เป็นบ้า
คุณรูบี้ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
เป็นโรคประสาท อ่ะเอาเพลงของนกก่อนนก
เฮ้ยเจ็บหูขี้ นี่เขาร้องเพลงใหม่ล่าสุด
จัก จักแม่นเว้นแม่นกรรมอีหยัง เที่ยวหลังมาทางเอิกซ้ายอยู่บ่เศร้า
ขนลุก
น้ำตาก็ไหลทั้งให้ทั้งเว้า จังแม่นเป็นตะเหลือใจเขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าฮักเขารู้ตนศาสนามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ คงมึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้งสิเว้าอีหยังเขาก็บอกกลับคืนมาใหม่ได้แล้วทิมหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่กันแนวเจ็บซ้ำฟ้า
เสียงดีขนาดนี้นะคะต้องมาสมัครเป็นนักร้องที่ค่ายสิงห์แล้วล่ะจ้า
บทเพลงเจ็บหูขี้
เจ็บหูขี้
เจ็บปุย
เน็กนฤพลนะเป็นคนพาทำ
เอาหน่อยใจดูหน่อยใจคู่ขนาน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เขาจะออกมา
เนาะ